สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกรุงซิ่งวิ่งอ้อย มา เมื่อนี้มาเบิ้งลีลาการถอย อ่ะเจอครับกรุงซิ่งด้วยครับ มาเบิ้งลีลาการถอยของ เป้าหมายตัวนี้ครับ เป้าหมาย ให้เบิ้งสัญญาณของ เบิ้งสัญญาณที่คนเอ่อ คนบอกรถแน่นอนมาครับอ่าอ่าเห็นไหมครับ มีคนบอกนายอีกด้วยครับ
สาลีทะเบียนห้าเก้าศูนย์ห้าศูนย์หกล้อหน้าดับสี่ค่ะ สาลีทะเบียนห้าเก้าศูนย์ห้าศูนย์หกล้อหน้าดับสี่ค่ะ
โอ้โห จบบ่ที่เดียวจบบ่ ยังมาปวดล็อกคอครับ เบิ่งพนักงาน ทำการปลดสายลมครับ ทำการปลดสลัก รู้แล้ว พนักงานหญิงคล่องแคล่วมากครับ โอ้คล่องแคล่วมากเลยเจ้า โอ้รถเขาปั้นขนาดนี้โอ้ ควนดับมืดเลยครับ FC เอารถของกรุงซิ่งวิ่งว่ายดำนึงเอานึกว่าจะดำแล้วอ๋อมีการชะลอครับ กำลังดำขึ้นที่นี่ดำสองครับ รถเจ้าเลยเนาะ
รถสาลีทะเบียนห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหกล้อหน้าดับสี่ค่ะ
พนักงานของ
สาลีทะเบียนห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหกล้อหน้าดับสี่ค่ะ
โรงงานนี่ ถือ ถูกฝึกมาดีครับ อ่ะรถเฮาดำแล้วดำแท้อ้า ตัวเดียวกันเลย อ่ารอพนักงานหญิงก็เก่งเนาะเก่ง บอกรถเป็นแสดงว่า ขับบ่เป็นก็บอกเป็นว่าของโรงงานที่อยู่ทางบ้านผมเนี่ย บอกว่าได้เรื่องเลย
ดูดูเขาทำไป
เออ สาลีกำลังถอยเขาครับ FC ที่จอดอยู่นี่เป็นของกรุงซิ่งไว้ดำหนึ่ง ดำสองคันล็อกดำสาม ลูกพ่วง ดำสี่ รถไถสาลีดำหารถ พ่วงกำลังเลียนออกครับ เบิ่งภาพอ่า นั่นจะเป็นรถล้อครับ บาง ช่วงกลางวันรถจะบางนะครับ อ้าวขึ้นแล้วครับ โอ้ อย่าเคลียร์ถอสกาวมันเสียนขี้ดินวะ <laughs> ขี้ดินเต็มเลยเหงาไว้เมื่อนั้น มาเบิ่งรถของกรุงซิ่งวิ่งไว้ด้านข้างครับ สกาวกำลังทำการเคลียร์
รถสาลีทะเบียนห้าเก้าเก้าเก้าเจ็ดห้าล้อหน้าดับสี่ค่ะ
แต่ว่าเจ้าของรถนี่ รุ่นข้อโกงครับ
สาลีทะเบียนห้าเก้าเก้าเก้าเจ็ดห้าล้อหน้าดับสี่ค่ะ
รุ่นข้อโกงยัน เนี่ยยังมีต่ำข้างหน้า อ่าเสร็จเรียบร้อยครับเคลียร์เสร็จเรียบร้อย นี่ครับเป็นบรรยากาศของโรงงานน้ำตาลไทยอุดรครับรถแต่ละท่าน อ่าครับกรุงซิ่งวิ่งอ้อย รถของกรุงซิ่งวิ่งอ้อยเทเสร็จแล้วจะ ไปทำการปิดคลิปนะครับจะได้ขับรถออกจากแท่น อ่ากรุงซิ่งวิ่งอ้อยช่องน้อยๆขอฝาก อ่า เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ครับ อ่าเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ